ครับผม สวัสดีช่องทักษ์อินดี้ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิมายามบั้งลันครับผม เป็นบั้งเอียนนะครับ บั้งปลาไหล ต่อจากคลิปที่แล้วครับผม ติดๆ กันเลย มากับน้องเนยนะครับ มาใส่กับน้องเนย ผมใส่ไป 12 หลังครับ
สวัสดีจ้า
ให้น้องเนยพ้นจับกล้องให้ เดี๋ยวสิยามเลย ผมเอาแนวปกไว้ เนยเบิ่งดูหลังนี้ถืกบ่
มองบ่เป็น
หึ
ดูเลย
ผมสิใส่สามหนอง หนองนี่ใส่ห้าหลัง แล้วก็หนองไอ้อาร์ตใส่ทั้งเบิดเจ็ดหลังครับผม เป็น 12 เอาจับขากล้องให้อาร์ตอยู่ มาลุ้นนำกันนี่ครับ นี่ก็คือบ่ได้อิหยังเลย หันได้ก็คือได้ หันบ่ได้ก็คือบ่ได้เลยครับ โอ้ เป้าสะอาดครับผม เขายังมีลุ้นอยู่ตั้งว่า 11 หลังครับ เพราะว่าต้องถืกจักหลังครับ เพราะว่าผมบ่เคยมาใส่รอนี่เทื่อ แต่ว่ามีแค่หลังแรก เอาผมไว้ก่อน อันนี้ตามมา ขอเย็นหน่อยเด้อ เป็นไงเอ้ย ปึ๊บ โอ้ บ่มีเสียงว่าหนองนี่บ่มีเอียน มันก็คนสอดตายเบิด เรียบร้อย โอ้ คนมาสอดบ่นี่ อันมันมีเอียนนี่บอกเลยว่าเข้าครับผม เต็ม หนองนี่ผมใส่ห้า เดี๋ยวเราไปลุ้นอีกสองหนองก็ได้ หนองนี่บ่มี ถ้าหันมันมีนี่บ่ต่ำกว่าสองตัวครับ หึ เป็นยังไง เป็นน้ำบ่ โอ้ คนมาสอดแล้วครับ หนูมีเอียน ธรรมดาเนี่ยมันต้องแขนเอเล่ไอ้หนองก่อนเลย ต้องได้ครับผม หนองนี่ หนองแล้ว หลายคนอาจจะเบิ่งคลิปย่างผิดนะย่างผิด
ก็ย่างบ่ไปแล้วได้ถ่ายสิ
เจ้าปลาซิวนี่สุดยอดเลย โอ้ยบ่มีเย็นน้องอยู่มีคนมาสอดคือผมว่านี่เห็นน้องเนยถ่ายน้องเนยเอามือไปปิดกล้องเว้ย เจ้าปลาซิวเนี่ยวิ่งมาสอนก็ได้กล้วยอะ เจ้ามาสอดคือ ได้แล้วบัดนี้ เดี๋ยวหันหลังนี่บ่มีเฮาไปเจอกันหลังที่ป่าผักบุ้งนะครับ น้องของอาดำทุ่งเลย เรียบร้อย ไปครับผมลุ้นไปนำกัน ถือว่าน้องนี่บ่มีครับ ใส่ 12 หลังนี่ ขอแค่เข้าหลังเดียวก็คิดว่าพอความแล้วครับผม ลุ้นไปนำกันครับ แล้วจะพยายามน้องของไอ้อาร์ตครับผม มีสองหนอง เหลืออีกเจ็ดหลัง ความหวังสุดท้ายครับผม เดี๋ยวพูนทางใต้พู้น เดี๋ยวสิตัดไปหม่องลงหนองเลยครับ ที่ในสต็อปไปนะ
นี่บ่
เรียกว่ายามบังลันหรือวะนี่ โอ้ย บ่ได้โตนะพี่น้องนะ เขาจะซอดบ่ว่าผู้มีเรียนวะนะ เอาพี่ เดี๋ยวจะให้น้องเนยเป็นคนยามก่อนดีกว่า เฮ็ดอิหยังอยู่นี่ ใช่ล่ะ เพื่อนอีกครับผม ไปลูกพี่ลูกน้องกันกับอาร์ตลันทุ่งนะครับ เป็นเสี่ยวกันครับผม เพราะว่าอยู่ซ้ำกัน เฮ็ดหยัง
กรองน้ำใส่แท่งไว้
ตึกแหบ่เฮามื้อนี้ ฮะ
นี่ฉีดยาอยู่
บ่ มา เนย ไปเจอแม่เนี่ยครั้งแรก อุ้ย งู งู งูลอยข้ามน้ำ แม่นบ่ แม่นอีหลี งูป่าบ่ งูลอยข้ามน้ำ เห็นละ งูคือหยังวะ มันงูคักเลย โอ้ย งูอีหลี โอ้ย งูป่า เดี๋ยวเลยซูมเข้าไปเบิ่งเลย นึกว่ามันงูหยัง ฮึ เดี๋ยวสิประเดิมหลังแรกเลย น้องเนยคงสิบ่กล้าลงดอก เมียเอกปลาค่อแม่ คือบ่เหียดึงมันนี่ ว่าสิให้น้องประเดิมให้อยู่ เว้ย ได้กินบ่น้อมื้อนี้ มีแต่บักหอยกับหม่อง เอกคาริเบลร้อยยามแล้วนี่ <laughs> ตาย บ้าแต่เก่าก็ใส่จังซี่นะ ใส่ไปขายก็ได้ มีแต่บักหอยเอาไว้ต้อย หอยเขามาอันเขาบ่ได้วะ เมียบักหอยเชอรี่เตรียม เอาไว้ก่อน มาเลยมา บ่มีงูหนีแล้ว ภาษางูป่า ต้องให้น้องเนยซะแล้วนี่ เนยมาดึงขึ้นได้ มึงดูทันมัน ดึงทางหัวมันเด้อ เสียงดีแล้วจนสิจำบ่ได้ โอ้พี่ โอ้ บ่ต้องลงดอกซั่นนะ มันสกปรก อ่ะ วานนี่เห็นน้องเนยจับกล้องครับ บ่ได้ยินเสียง โอ้ย บักหอยอันผู้รู้พี่ลีอยู่ เขียนเข้าบ่ได้แล้วนี่ เบย แต่ว่าบักหอยอันอีหลีเด้อครับนี่ นี่ อันปากฮูมัน โอ้ย เสียดายไข่หน่วยหนึ่งเด้ ปลาค่อน้อยก็ตัวหนึ่ง เอา เก็บมาอะไรแล้ว ความหวังเริ่มริบหรี่ โอ้ย บักหอยเขาอันเนาะ เออ หวนจะคือหยัง นักกุนโยน โอ้ย บ้าแต่เก่าก็ใส่จังซี่ก็ว่ามัน มันหยัง เย็นหน่อยบ่ โห ถือมาเลย เอ๊ะ มึงใส่เบ็ดอยู่ไส สองวางใส่เบ็ดเอียนได้ โอ้ บักห่าเอกใส่เบ็ดไปกินหมดแล้วนี่ บัว บ้า แต่เก่ากูใส่จังซี่นะ โอ้ บักหอยอันอีกละ มึงเนี่ย หอยอันฮูมันเข้าบ่ได้วะ ธรรมดาแต่เก่าหั้นมีเอียนมันเข้าอยู่เด้ ตาย ห่าเอกใส่เบ็ดไปกินแล้ว เบิดแล้ว เอา ความหวัง ยังจักหลังวะ หนึ่งหลัง สองหลัง เฮ้ย เขาใส่สี่นะ เอา หนึ่ง สอง สามหลังพอดี สามหลังสุดท้ายครับ โอ้ย นี่ก็เอาไปอ่อมกินแล้วนี่ เรียบร้อยครับผม สงสัยพรานเอกใส่เบ็ดไปอ่อมหมดแล้ว แต่ก็มีก็บ่เหลือแล้วเอียน เอาเลย ไปเก็บมารวมๆ ไว้อันนะ เรียบร้อย ฮอดหมอไทย โอ้ย เจ้าของหนองเจ้าเอาไปอ่อมกินเบิดละ บัว บัว หนองพุ่นก็แฮงบ่มีจักตัว บ่มีเลย หาอีกตัวกันมาใส่เว้ย เมื่อย
นี่ตัวนี้รวม
เฮ้ย
ยังหมดแล้วนี่ ถืกเบ็ด
แม่นบ่ แม่นแล้ว
เอาแก้วออกเนี่ย ปลานี่
ใส่เบิ่งดู
ลงก็ได้ งุ้มลงก็ได้
ว่าบ่ จับกล้องอยู่ โอ้โห แข็งกระเดือ นี่ครับผม ถืกเบ็ดอีหลีตายเลย
บอสวานดินนาวๆอยู่ ตัดเบ็ดออกวาน
โอ้ย ก็ของแม่น
นี่ดิ เห็นบ่นี่
ก็เพราะมันบ่มี
เป็นหยังนี้ล่ะ
มาเดี๋ยวย่างหลังเดี๋ยว ใส่น้องอาร์ตเปลี่ยนไหม ใส่ไปน้องอาร์ตหลังหนึ่ง จะไปยามเบิ่ง หันสิได้ก็ได้หลังนั่นน่ะ พวน เจ้าความหวังริบหรี่เลยครับตอนนี้ อยู่เถียงกับผู้ใดเฮ้ย เอ็ก เตี้ยตัวไปใส่
เพิ่นผมยังในบ้านว่าเพิ่นสิไปตึกแมวว่ามึง
โอ้ วานนี่เพิ่นได้ปลาตกใหญ่เนาะ เดี๋ยวผม มา เดี๋ยวก็มังนุทาย เดี๋ยวสิไปหนองไอ้สาอาร์ตลันทุ่งครับผม นี่สิเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ หน้าติดกัน โอ้โห สุดยอดเลย เป็นไงเนย หลังสุดท้ายให้น้องเนยยกเลย แต่เก่ามากับน้องเนยหมานเลยครับ แต่เก่าไปตึกแหก็ได้ฮอดปลาสวายแต่เก่า หลังสุดท้ายหันได้นี่สิยอมรับเลย พวน โอ้โห สุดยอดเลย หันบ่ได้คลิปนี้ก็ถือว่า ผมนำเสนอคลิปที่แบบว่า ก็คือบ่ได้เตรียมบ่ได้หยังเนาะครับเนาะ เพราะว่าหลายคนอาจจะเคยเบิ่งคลิปช่องทักอินดี้ คือหาอีหลีหันบ่ได้ก็คือบ่ได้ครับ บ่มีคำว่าซื้อมาเตรียมไว้จั่งซั้นจั่งซี้ครับผม เมนูแต่ละเมนูนี่ส่วนหลายเลยครับ 90% สิหาเองครับ อันที่ซื้อก็สิมีแต่พวกเนื้อ พวกอิหยังที่มันหาบ่ได้ บ่เคยบอกเกริ่นไว้ก่อน โอ้ บ่สมบอกสูตรอย่างดีคลิปแรก ผู้ไหนใส่ไปพุ่นไหม จันโบราณเมื่อว่ายามหางจัน ได้ใส่ไว้ว่าอาจทุ่งใส่ไว้ว่า พุ่นอยู่ข้างจันพุ่น โอ้ สุดยอด ประเภทฮ้อน
ใช่
เดี๋ยวไอ้เอาอันปกไว้
เพิ่งได้อะ
แล้วดึงขึ้นมาโลด มันมีก็อยู่ในหั่นน่ะ น่ะ เฝ้าขึ้นจากหนองน้ำ มันสิไหลออกทางนั้นนี่หั่นมี
บ่มี
บ่มีเลยมา
บ่มีหอยหอย
โอ้ เอาล้างล้างล้าง ไปไป เอา ฟาว โอ้ย สงสัยต้องแก้มือด้วยการหาปลาอีกแล้วมื้อนี้ เอาเหียมานำ ยันตึกเหียน้องไออาดด้วย ปลายปุ่น บ่เป็นหยังครับผม ยังมีเวลาแก้มือหาแนวกินอีกอยู่ บ่แก้เขินนะครับ บ่ได้ก็คือบ่ได้ แต่ว่าขออนุญาตเอาลงครับ เพราะว่ามีหลายคนนะครับ ที่บอกว่าอยากให้ลงคลิปเรื่อยๆ กะ สาเหตุที่ทักอินดี้บ่ได้ลงคลิปกะนี่ละ หาบ่ได้จังซี่ล่ะครับ คันหาได้ก็ยังสิลง อันที่นี่ ในเมื่อมันไปไสบ่ได้แล้ว ได้บ่ได้ก็สิลงให้เบิ่ง อัปเดตลงให้เบิ่งครับผมว่าแต่ละมื้อไปเฮ็ดหยังแหน่ เอาเลย
จ้ะ
แต่มื้อนี้สิไปตึกเหียนะครับ มันเอียนบ่ได้ ต้องหาเมนูให้ได้มื้อนี้ กินแต่ปลายังสลัดมันจะว่า เจ้าบ่ได้ไปไสแน่นอนครับผม อยู่เฮียนตลอดช่วงนี้ ย้านโควิด นี่ไปใส่กระบุนในยางว่าพุ่นเด้อ ไอ้ไปเฮ้ย พอเขาฉีดยา เสียงกระป๋อมนี่ครับ ผิวมัน โอ้ย เฮ้ย คือบ่เก็บบักพริกนี่นี่ เฮ้ย ล้วนเบิดแล้วนี่ เอกคาราเบล บ่เก็บพริกเนี่ย หลากๆ อยู่ มดแดงรอนี่คือสิเอาไปกินเบิดเนาะ มันจะห้อยแหย่ เฮ็ดหยังบัดทีนี้
ใส่ยางที่
ฉีดยาฆ่าหญ้า
แม่น
โอ้ อ่ะ คลิปนี้กะบ่รู้ว่าสิว่าจังใดเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ว่าบ่ด่ากันครับ เพราะว่านี่หาเอาอีหลี ก็มีได้บ่ได้เป็นธรรมดาครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงกะใกล้แล้วครับผม ใกล้สิได้เปิดช่องให้น้องแล้ว เอาหน่อย บอกปิดคลิปดู หัด
สวัสดีจ้าเด้อ
เอาสิถ่ายคลิป สิบอกจังใดก่อน สิถ่ายคลิปเปิดช่อง ขึ้นชื่อช่องได้ไป
บ่จ้ะ
เอาขึ้นชื่อช่องมันได้อยู่
ก็บ่ได้ได้ชื่อช่อง
เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยัง
เกี่ยวกับนำแม่น่ะจ้ะ เฮ็ดคลิปอยู่บ้าน
นำแม่คืออิหยังนำแม่
เฮ็ดคลิปแนวกินจ้ะอยู่บ้านกับแม่
โอ้ ครับผม รอเบิ่งครับผม อีกบ่โดนได้เห็นแน่นอนครับ ช่องเนย บ๊ายบายครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ หลายคนที่บ่มักก็บ่ด่ากันเนาะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวสิแก้มือใหม่ สวัสดีครับ